โสเทพได้กล่าวธรรมต่อไปนะสาธุ นิมนต์
ขอโอกาสภันเตเพื่อกล่าวธรรม เจริญพรอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ก็จะให้มาฟังในพระไตรปิฎกเล่มที่ เล่มที่ยี่สิบ เล่มที่ยี่สิบในส่วนของสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ติกนิบาต ในส่วนของสมณะ วรรคที่สี่สมณะก็แปลว่านักบวช พระสูตรนี้พระองค์จะตัดถึง เรื่องของภิกษุล้วนๆเลยวันนี้ พระสูตรนี้อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเอ้ยสามร้อยสี่สิบแปด ของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ พระสูตรนี้เริ่มจาก ข้อบาลี ที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดของพระบาลีสยามรัฐ วันนี้จะให้ฟังอยู่ทั้งหมด ในวรรคนี้จะให้ฟังทั้งหมดหกสูตร ซึ่งห้าสูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆแต่ในยะสำคัญเนี่ยอยู่ที่สูตรที่หก พระสูตรนี้ในวรรคนี้พระองค์ตัดเอาไว้เนี่ยในวรรคนี้ทั้งหมดมีอยู่ อ่าสิบสูตรเนี่ย จะตัดเกี่ยวกับสิกขาบทล้วนๆเลย อยู่ในสิกขาบทล้วนๆแต่วันนี้จะให้ฟังหกสูตรก่อนเพราะว่าอีกสี่สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรสั้นๆ พระสูตรแรกก็คือสมณสูตร ว่าด้วยจิตของสมณะสามอย่าง เรามาดูว่าจิตของท่านมีกี่อย่างจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจ ถ้าเราจะมา มาอุปถากภิกษุเนี่ย เราต้องรู้ว่าจิตของท่านจริงๆแต่ละวันมีอะไร เพราะว่า เราอยากได้ภิกษุ ที่เป็นนาบุญที่ดีเนี่ย เราจะเหมือนกันน่ะเราจะปลูกต้นไม้อยากให้ต้นไม้มันงอกงามเนี่ย เราต้องดูแลยังไง เราต้องดูแลยังไงต้องรักษายังไง พอต้นไม้มันงอกงามแล้วเนี่ย ต้องบำรุงยังไงต้องทำยังไงมันถึงจะออกผลได้ดี ตรงนี้ถ้าเราไม่รู้ ไม่รู้วิธีการปลูกได้ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้แต่ละต้นก็ปลูกไม่เหมือนกัน แต่ละชนิด ต้องปลูกในสถานที่แบบไหน ต้องให้น้ำ ขนาดไหนให้น้ำเท่าไหร่ใส่ปุ๋ยยังไง ตรงนี้เราเราก็ต้องรู้ เหมือนกัน ว่าเราอยากจะได้สมณะซึ่งเป็นนามบุญดีๆเนี่ย เราต้องรู้ว่า จิตของท่านมันมีอะไร เหมือนต้นไม้อ่ะต้นไม้ชนิดนี้ต้องใส่ปุ๋ยแบบไหน ต้องดูแลยังไงก็เหมือนกัน ต้องรู้ว่าหน้าที่ของต้นไม้เนี่ย เขาเป็น ไม้เป็นพืชล้มลุกหรือว่าเป็นพืชยืนต้นเราก็ต้องรู้ ทีนี้ก็เหมือนกันเราต้องรู้ว่าสิ่งที่ท่านควรหรือไม่ควร เพราะว่าถ้าท่านทำในสิ่งที่ไม่ควรเนี่ย มันก็จะเป็นโทษกับท่าน ก็เหมือนกับที่พระองค์ตรัสว่าเหมือน บวกขมน้ำเต้าขมเนี่ยต่อให้เราปลูกในพื้นที่ที่มีโอโอชารสที่ดีๆเนี่ย มันก็ย่อมให้ผลที่เป็นของที่ขมมันจะให้เป็นของที่หวานไม่ได้ ก็เหมือนกัน ถ้าเรา อยากได้สมณะดีๆแต่ว่าเรา ให้ท่านให้ท่านทำในสิ่งที่มัน มันไม่ใช่กิจของท่านเนี่ยเราก็จะได้ผลออกมาที่ไม่ดี คือได้พื้นนาที่ไม่ดีนั่นเองเนาะ วันนี้จะให้ฟังพระสูตรแรกก่อนก็ตามลำดับจะให้ฟังหกพระสูตรเพราะว่ามันพระสูตรสั้นๆว่าด้วยกิจของสมณะสามอย่าง เนี่ยเราต้องเข้าใจเพราะว่าคำนี้ออกจากพระพุทธเจ้าตรงๆเลยว่า กิจของท่านจริงๆมีอยู่กี่อย่าง วันวันหนึ่งท่านทำอะไร ท่านทำได้แค่ไหน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สมณะ มีสมณะกรกรณียะ สมณะกรณียะหมายถึงว่ากิจที่สมณะต้องทำ สมณะกรณียะ กิจที่สมณะต้องทำมีสามอย่างนี้ สมณะกรณียะสามอย่างอะไรบ้าง คือ การสมาทานอธิศีลสิกขา การสมาทานอธิจิตตสิกขา การสมาทานอธิปัญญาสิกขา สมาทานแปลว่าการถือเอา สิ่งที่ต้องทำสามอย่างคืออะไรคือการถือเอา อ่าศีล อ่า จิตสมาธิและปัญญาก็คือการรักษาศีล การประพฤติปฏิบัติการปรารภความเพียรแล้วก็ปัญญาในการเข้าไปรู้ ภิกษุทั้งหลายสมณะมี สมณะกรกิจสามอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาในข้อนี้อย่างนี้ว่า เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจะมีความสมาทานอย่างยิ่งในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ตรงนี้ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยต้องมาศึกษาแค่สามอย่างนี้แหละ สิ่งที่ต้องทำเลยกิจที่ต้องทำ เป็นกิจหลัก คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งอยู่ในมรรคแปดเนี่ยก็จะขึ้นปัญญาก่อน แต่พอพระองค์ตรัสเนี่ยก็จะเอาศีลก่อน อ่าเพราะว่าในมรรคแปดเนี่ยปัญญาสองข้อแรก อ่าศีลสามข้อกลางแล้วก็สมาธิ อ่าสามข้อสามข้อท้าย ซึ่งทำไมพระองค์ถึงยกศีลขึ้นก่อน เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ พรหมจรรย์แปลว่าการปฏิบัติ เหมือนกันคุณสมบัติของโสดาบันเนี่ย หนึ่งเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ย ต้องเป็นผู้พ้นภัยเวรห้าประการ จะเลื่อมใสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ากายสมาจารย์วจีสมาจารย์แล้วก็จิตตสมาจารย์เนี่ย เนี่ยต้องต้องบริบูรณ์ อันนี้ในยะที่หนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่ภิกษุต้องทำ สิ่งที่ต้องใส่ใจอย่างยิ่งเลยในชีวิตแต่ละวัน ก็คือใส่ใจเรื่อง เรื่องศีลนี้เป็นหลัก เรื่อง จิตเป็นหลักอ่าแล้วก็เรื่องปัญญาเป็นหลัก ก็คือเข้าใจมรรคแปดนะแต่ละวันนี้ต้องทำความเข้าใจมรรคแปด ศึกษาอยู่ในแปดมรรคแปดอย่างเดียว สุดในยะที่สองก็คือคันธรภักสูตร ภิกษุไร้ไตรสิกขาเปรียบเหมือนลาในฝูงโค ก็สูตรพวกนี้เราตรวจสอบได้ในยี่สิบเล่มในส่วนของเล่มสมถวิปัสสนาจะมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายราติดตามฝูงโคไปข้างหลังๆร้องว่าแม้ข้าก็เป็นโคแม้ข้าก็เป็นโค แต่สีของมันไม่เหมือนโค เสียงก็ไม่เหมือน รอยเท้าก็ไม่เหมือน มันได้แต่ติดตามฝูงโค ร้องว่าแม้ข้าก็เป็นโค แม้ข้าก็เป็นโคเท่านั้น ฉันใดก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ ติดตามหมู่ภิกษุ ข้างหลังๆแม้ประกาศไปว่า แม้ข้าพเจ้าก็เป็นภิกษุ แม้ข้าพเจ้าก็เป็นภิกษุ แต่เธอไม่มีความพอใจ ในการสมาทานอธิศีลสิกขา เหมือนภิกษุอื่นๆไม่มีความพอใจ ในการสมาทาน อธิกิตตสิกขาเหมือนภิกษุอื่นๆไม่มีความพอใจ ในการสมาทาน อธิปัญญาสิกขาเหมือนภิกษุอื่นๆภิกษุนั้น ก็ได้แต่ติดตามหมู่ภิกษุ ข้างหลังๆ ประกาศไปว่า แม้ข้าพเจ้าก็เป็นภิกษุ แม้ข้าพเจ้าก็เป็นภิกษุเท่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิกิตตสิกขา เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล อันนี้สูตรที่สองในยะที่สอง ซึ่ง จริงๆแล้วในสูตรเนี้ย ในวรรคนี้เลย ถ้าภิกษุไม่เข้าใจ หรือไม่ได้เห็นวรรคนี้ ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไม อ่า พระเจ้าถึงเอาศีลขึ้นก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตามลำดับ ที่พระองค์ตรัสเอาไว้เนี่ย กิจที่ควรทำสามอย่างเนี่ย จะไม่มีทางเป็นโสดาบันได้เลย ในวรรคนี้เรียงพระสูตรไว้ บริบูรณ์เลย ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูก็ เข้าไปในอีไตก็ได้ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกที่บ้าน อยู่ในเล่มที่ยี่สิบในหมวดของสมณะ วรรคที่สี่ ในยะที่สามเชตสูตร เชตสูตร จิตเบื้องต้นของชาวนาและภิกษุ อันเนี้ยพระสูตรเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นทั้งคำอุปมา คือพระองค์อุปมาภิกษุผู้ที่ ไม่มีความยินดีไม่พอใจในการรักษาสิกขาบท ในการที่จะประพฤติความเพียร ในการที่จะเข้ามาศึกษา พระองค์เปรียบเหมือนพวกลาไง อันเนี้ยพระองค์ก็อุปมาเหมือนกัน อ่าเหมือนว่ากิจที่ชาวนาเนี่ยต้องทำ สามอย่าง อ่าพระองค์อุปมา กิจเบื้องต้นของชาวนาและของภิกษุเห็นไหม ซึ่ง ถ้าเราใคร่ครวญอยู่ในแม้แต่เรื่องเนี้ยมันก็เป็นสัจจะนะที่เราต้องทำ ภิกษุทั้งหลาย ข้า คฤหบดีชาวนา มีจิตที่ต้องทำในเบื้องต้น สามอย่างนี้ สามอย่างอะไรบ้างคือ คฤหบดีชาวนา ทำการไถคาดนาให้ดีก่อน ครั้นแล้วก็ปลูกพืชลงในเวลาอันควร ไขน้ำเข้าบ้าง ไขน้ำออกบ้าง ตามกาลที่ควร ภิกษุทั้งหลาย คฤหบดีชาวนา มีจิตที่จะต้องทำในเบื้องต้นสามอย่าง สามอย่างนี้ฉันใด อันนี้เป็นส่วนของอุปมา ภิกษุทั้งหลายภิกษุก็นั้นเหมือนกันแล มีจิตที่ ที่ต้องทำในเบื้องต้นสามอย่างนี้ สามอย่างอะไรบ้างคือ การสมาทานอธิศีลสิกขา การสมาทานอธิจิตตสิกขา การสมาทาน อธิปัญญาสิกขาภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีจิตที่ต้องทำในเบื้องต้นสามอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละท่านทั้งหลายพึงศึกษาในข้อนี้ว่า จะมีความพอใจอย่างยิ่งในการสมาทานศีลสิกขา เราจะมีความพอใจ เราจะมีความพอใจอย่างยิ่งในการสมาทาน อธิ จิตตสิกขา จะมีความพอใจอย่างยิ่งในการสมาทาน อธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงศึกษาอย่างนี้แลอันนี้สูตรที่สามจบ สูตรที่สี่ วัชชีปุตตสูตรว่าด้วยการเจริญไตรสิกขาเพื่อละอกุศลมูล สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณกูตาการศาลา ในป่ามหาวัน ใกล้กรุงเวสาลีครั้งนั้น ภิกษุวัชชีบุตรรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนนี้ ย่อมมาสู่อุเทศ เขาวงเล็บเอาไว้คือสวดในท่ามกลางสงฆ์ ทุกกึ่งเดือน ข้าพระพุทธเจ้าไม่สามารถศึกษา อ่าเขาก็วงเล็บให้ศึกษาแปลว่าปฏิบัติ ปฏิบัติรักษา ในสิกขาบทมากนี้ได้พระพุทธเจ้าข้า อันนี้คือบุตรของเจ้าวัชชีเนี่ย ซึ่งเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้ ท่านก็เห็นสิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบข้อเนี่ย ท่านบอกว่าคงจะประพฤติไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเยอะ กระดิกไม่ได้เลย ก็ก็ไปกราบทูลพระเจ้าก็คือหมายใจว่าคงจะสึกนั่นแหละ หรือว่าพระศาสดาจะตรัสสอนท่านยังไง ในวิธีการปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุ ก็เธอสามารถที่จะรักษา สิกขาสามอย่างคือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาหรือไม่ ภิกษุวัชชีบุตรกลับตรัสว่า กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าสามารถ ศึกษาในสิกขาสามอย่างคือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงศึกษาในสิกขาสามอย่างคือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขานี้เถิด ภิกษุเมื่อใดเธอ จะศึกษาทั้งอธิศีลศีละ ทั้งอธิทั้งอธิจิต ทั้งอธิปัญญา เมื่อเธอศึกษาทั้งอธิศีล ทั้งอธิจิตทั้งอธิปัญญา ก็จะละราคะโทสะโมหะได้ เพราะละราคะโทสะโมหะได้ กรรมใดเป็นอกุศล เธอก็จะไม่ทำกรรมนั้น กรรมใดเป็นบาปเธอก็จะไม่เสพกรรมนั้น ต่อมาภิกษุนั้นได้ศึกษา อธิศีล ได้ศึกษาอธิจิต ได้ศึกษาอธิปัญญา เมื่อเธอศึกษาทั้งอธิศีล ทั้งอธิจิตทั้งอธิปัญญา เธอก็ละราคะโทสะโมหะได้ เพราะละราคะโทสะโมหะได้ กรรมใดเป็นอกุศล เธอก็ไม่ทำกรรมนั้น กรรมใดเป็นบาป เธอก็ไม่ทำกรรมนั้น พระสูตรที่สี่นี้จบ อันนี้โยมก็ลองน้อมเข้าไป ว่าเราจะทำได้ไหม ซึ่ง ตรงเนี้ยสำหรับผู้มีราตรียาวนานเนี่ย อาจจะไล่ปฏิจจะไม่ถูก ก็ไม่เป็นไร ก็เนี่ยขนาดภิกษุในธรรมวินัยนี้ ท่านเห็นร้อยห้าสิบข้อเนี่ยคงจะจำไม่ได้อะมันเยอะ อ่ะพระองค์ก็เลยถามว่า เธอสามารถทำได้ไหม อ่าที่จะศึกษาในอธิศีลเนี่ยคือศีลของพระองค์เนี่ย ที่จะศึกษาในสมาธิของเธอเนี่ย แล้วก็ที่จะศึกษาในปัญญาของเธอเนี่ย ซึ่งสามตัวนี้มันอยู่ในมรรคแปด ท่านก็ตอบว่าได้ พระองค์บอกว่าถ้าเธอเห็นอย่างนี้ให้เธอทำจิตอย่างนี้ สิ่งใดที่เป็นอกุศลเนี่ยเธอก็ไม่ต้องทำ เพราะว่าถ้าเธอศึกษาตามเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้เธอละราคะโทสะโมหะได้ คือส่วนเนี้ยท่านเห็นมรรคแปดแล้วแหละ ท่านเห็นมรรคแปดแล้วแหละ แล้วก็ สิ่งใดที่เป็นบาปเนี่ย เธอก็ไม่ต้องทำ เธอก็ไม่ต้องเสพมัน คือเสพคือหมายถึงว่า คือไม่ต้องเข้าไปกระทำอ่ะ เห็นไหมเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนเป็นกุศลหรืออกุศล สิ่งที่เป็นบาปเป็นเป็นอกุศลอยู่แล้วใช่ไหม แม้แต่อารมณ์ที่เราเกิดขึ้นในจิตเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าราคะโทสะโมหะเนี่ยเป็นไปเพื่อ เป็นไปเพื่ออกุศลใช่ไหม ถ้าเราคล้องอารมณ์พวกนี้ โอกาสที่จะกรรมที่เป็นอกุศลมันก็มี แล้วก็กรรมที่จะเป็นบาปก็มีเพราะอาศัยสามอารมณ์เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยแค่เราเข้าใจตรงนี้แล้วก็เราใคร่ครวญเราจะเห็นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่ใคร่ครวญเราจะไม่เห็นอะไรเลย แต่เราใคร่ครวญไปตามลำดับเนี่ย มันจะเห็นไปเรื่อยๆ พระองค์ท่านบอกว่า ทำวินัยเนี้ย ไม่โกรกชันเหมือนเหว แต่จะลาดลุ่มไปเหมือนทะเล เหมือนมหาสมุทรมันจะค่อยๆเอียงลงไปเรื่อยๆ เหมือนกัน ถ้าโยมค่อยๆใคร่ครวญโยมจะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆ อ่า ถ้าโยมไม่เริ่มต้นเนี่ยโยมจะไม่เห็น เหมือนเราเดินนี่แหละเราต้องก้าวทีละก้าวก่อน อ่า เราต้องก้าวไปทีละก้าวถ้าเรายังไม่ยอมก้าวไปเนี่ย ก้าวที่สองก็จะไม่ปรากฏ ใช่ไหมเหมือนกันเราต้องลองใคร่ครวญดู อ่ะเรามาฟังอีกสูตรที่ห้า แต่สูตรที่สำคัญอยู่ที่ ในในวรรคเนี้ยสูตรที่สำคัญในยะที่ต้องเห็นจริงๆ คือตั้งแต่สูตรที่หกไป ปฐมเสขสูตรอ่าอันนี้มีสอง ปฐมเสขสูตรว่าด้วยเสขบุคคล ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งก็ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่ตรัสว่าพระเสขะพระเสขะดังนี้ ด้วยเหตุเท่าไรจึงชื่อว่าเป็นพระเสขะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุ เพราะยังต้องศึกษาอยู่จึงเรียกว่าพระเสขะ ศึกษาอะไร ศึกษาอธิศีลบ้าง ศึกษาอธิกิจบ้าง ศึกษาอธิปัญญาบ้างภิกษุทั้งหลาย เพราะยังต้องศึกษาอยู่แล จึงเรียกว่าพระเสขะ หลังจากที่พระองค์ตัดนี้กับภิกษุนี้แล้วเนี่ย พระองค์ก็ตัดคาถาประพันธ์ไป คาถาประพันธ์เนี่ย ก็เหมือนที่ภันเตบอกเมื่อสักครู่นี้ มันต้องศึกษาตามลำดับ ญาณในความสิ้นกิเลสย่อมเกิดขึ้นแก่พระเสขะ ผู้ปฏิบัติตามทางตรงก่อนเห็นไหมเราต้องทำตรงไปก่อน อรหัตผลย่อมเกิดขึ้นในลำดับต่อจากญาณนั้น ต่อจากนั้นญาณว่าวิมุตติของเราไม่กำเริบ ย่อมมีแก่ท่านผู้หลุดพ้น ด้วยอรหัตผลผู้คงที่ ในเพราะความสิ้นไปแห่งภวะสังโยชน์ เห็นไหมสังโยชน์แปลว่าเครื่องผูก อ่าแปลว่าสังโยชน์นี่แปลว่าเครื่องผูกแต่ที่ตั้งของมันนี่ อ่าที่ตั้งของมันคืออะไรแล้วก็กลับไปหา อ่าอายตนะภายนอกภายนอกหก คือตรงเนี้ยถ้าพูดรวมๆเราจะจำไม่ได้ แต่ถ้าโยมค่อยๆแกะเนี่ยโยมจะนึกออกเอง เพราะโยมท่องทุกวันโยมฟังทุกวัน แต่ถ้ารวมมันเยอะไงภันเตจะให้พูดไปทีเดียวก็มันนึกไม่ออกเหมือนกัน แต่พอเราเคยได้สดับภันเตได้เคยอ่าน พอภันเตแกะเทศไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเอง เพราะว่าสัญญามันอาศัยเหตุไง อ่ามันก็จะย้อนระลึกเป็นเหตุให้ระลึกขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะพูดพูดทีเดียวบางทีก็นึกไม่ออก แต่พอเราแสดงตามลำดับเนี่ย เราจะเห็นมันขึ้นมาเองเรื่อยๆตามลำดับ
ยากค่ะ
ใช่เหมือนกันอ่าก็เรียกว่ากุศลมูลมันก็มาเป็นสายอ่ะ
ก็แบบ
อ่า
คืออายตนะหกเนี่ย ถ้ามันกระทบสิ่งไม่ดีเราก็เสพมันเลยนะคะ
เอ้าก็สิ่งที่ควรเสพไหมล่ะ
ถ้าสิ่ง สิ่งไม่ดีเราก็ละ
ไม่ควรเสพไงพงที่บอกไงสิ่งเนี่ยบาปอกุศลเธอก็ไม่ต้องเสพไง สิ่งไหนควรเสพก็คือกุศลควรเสพไง อกุศลเราก็ไม่ควรเสพไงใช่ไหม ก็เราปรารภความเพียรทุกวันน่ะท่องทุกวัน เราปลูกความพอใจอะไร เพื่ออะไรเพื่อยังอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ย สติของเราเนี่ยเนืองๆเนี่ย พอสิ่งที่กระทบปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าอ๋ออารมณ์เนี่ยมันไม่ไม่ควรเสพละเป็นอกุศลแล้วเป็นปฏิฆะแล้วละเลย ใช่ไหมไม่ต้องรอให้มันเพลิน อย่าไปเพลินกับมันพระองค์ที่ว่าให้ละก่อนก็เรียกว่าละความเพลิน ขณะที่มันเกิดเนี่ยพอเราเห็นเนี่ยมันเริ่มจะมีอารมณ์เพลินแล้วแหละ พระองค์เลยให้ละอย่าขังไว้นาน อ่าถ้าขังไว้นานถ้าตายลงก็ไม่รอด อ่ะมาในยะสำคัญในสูตรสุดท้ายสูตรที่หกเนาะ อ่าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ทุติยเสขสูตรว่าด้วยเสขบุคคล ภิกษุทั้งหลายสิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนนี้ ย่อมมาสู่เทศทุกกึ่งเดือน ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ ผู้ปรารถนาประโยชน์ศึกษากันอยู่ ภิกษุทั้งหลายสิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนี้ทั้งหมด ถึงการรวมลงในสิกขาสามนี้ สิกขาสามอะไรบ้างคือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบนี้ทั้งหมด ถึงการรวมลงในสิกขาสามนี้ สิกขาสามคืออะไร ศีลสมาธิปัญญา แล้วจะตรวจสอบในได้ในที่ไหน อ่ะลองถามโยมแม่ก่อน
ไม่สัตว์สี่
โอ้อริสสีมันแยกไปอีก มันต้องตรวจสอบลงในที่ไหน
ในความคิดในในจิต
ไม่ ไม่ใช่ มันรวมลงในมรรคแปด ใช่ไหม ศีลเนี่ย เป็นส่วนไหน สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สมาธิเป็นส่วนไหน สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ แล้วปัญญาเป็นส่วนไหน สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ หนึ่งร้อยห้าสิบสิกขาบทเนี่ยรวมลงในสิกขาสามนี้
เจ้าค่ะ คำเบื้องต้นที่บอกว่าอาทิศีลหมายความว่าไงอาทิ
ก็อธิศีลก็คือเธอเป็นผู้มีความยึดมั่นเป็นความตั้งมั่นดีแล้วในศีลไง
อาทิศีล
อ่า
อาทิศีลสิกขาอาทิสมาธิสิกขาอาทิปัญญาสิกขา
ใช่ไง ศีลสมาธิปัญญาถ้าในมรรคแปดก็ปัญญาศีลสมาธิไง แต่ศีลเป็นเบื้องต้นพรหมจรรย์ไง พวกเลยเอาศีลขึ้นก่อนไง ใช่ไหมล่ะ ถ้ากายสมาจารไม่บริสุทธิ์วจีสมาจารไม่บริสุทธิ์ถามว่า จิตมันจะบริสุทธิ์ได้ไหม เพราะว่าถ้าเราไม่คิดก่อนเนี่ยการกระทำทางกายจะมีไหม วาจาจะพูดไปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเออนั่นแหละ อ่า แล้วมันรวมศีลร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสิกขาบทเนี่ย พงตัดเลยนะมันรวมลงในมรรคแปดนี้ อ่าร้อยห้าสิบต้นนี้รวมลงในมรรคแปดที่ต้องยกขึ้นมาสวดทุกกึ่งเดือน ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำพอประมาณในสมาธิ ฟังให้ดีนะ อ่า ทำพอประมาณในปัญญา ศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม เธอก็ย่อมร่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง ย่อมจอกย่อมออกจากอาบัติบ้าง ที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไร เพราะ เพราะในการต้องอาบัติและการออกจากอาบัติเล็กน้อยนี้ เราไม่กล่าวความเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมผู้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะไม่ละเมิดมันอะไอ้สิ่งเล็กน้อยตรงเนี้ย แต่ว่า อันเนี้ยเวลาอ่านพระสูตรนี้ต้องอ่านให้มันละเอียด ภันเตเคยเห็นภิกษุด้วยกันเนี่ย ก็ท่านชอบยกมั่ว ภันเตก็เลยไม่อยากจะเถียงเยอะไง ก็เลยบอกว่าเนี่ยพระสูตรเนี่ยมันอยู่ในเล่มสมถะไปอ่านเลยก็ได้ อ่า แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ สมควรแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคง ในสิกขาเหล่านั้น ศีลยั่งยืนศีลมั่นคงเนี่ยต้องเป็นบริบูรณ์ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่
อ่าบริบูรณ์คือไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเลย อ่า
เสื่อม
เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทาน สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุนั้นเป็นพระโสดาบัน เพราะสิ้นสังโยชน์สามมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีการตรัสรู้ในภายหน้า อันเนี้ยพระองค์ถึงบอกแล้วไงว่าศีลร้อยห้าสิบสิกขาบทเนี่ยถ้วนเนี่ย ที่พระองค์บอกว่าให้ยกขึ้นมาสวด ยกยกอุเทศคือยกขึ้นมาสวดทุกกึ่งเดือน ร้อยห้าสิบสิกขาบทถ้วนนี้ รวมลงในสิกขาสาม ใช่ไหม สิกขาสามก็อยู่ในมรรคแปดอ่ะ ก็คือมรรคแปดนั่นแหละเอาพูดกันง่ายๆ แต่ก่อนภันเตศึกษาใหม่ๆก็งงสิกขาสามมันคืออะไรวะ พอเรามาแยกมรรคแปดแล้วอ้าวก็มรรคแปดไง ใช่ไหม มรรคแปดต้องบริบูรณ์น่ะ ใช่ไหมล่ะ อ่า
ไม่บริบูรณ์ก็ทะลุด่านพ้อยได้
ซึ่ง ใช่ไงพระองค์บอกไงนี่ไงเห็นไหมเป็นผู้มีศีล อ่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยเป็นผู้ทำบริบูรณ์ในศีล